ค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง C&K เที่ยวกับแฟนนะคะทุกคนก็คลิปนี้เราสองคนจะไปเที่ยวหมู่บ้านปิล็อกกันเนาะ ก็ไปปิล็อกครั้งนี้เราจองที่พักไม่ได้เลยนะคะเมื่อวานโชว์ก็จองที่พัก อยู่ประมาณทั้งวันเลยหาไม่ได้เลยเต็มหมดเลยถ้าวันนี้เราหาไม่ได้จริงๆก็กะว่า เราจะเดินหาดูก่อนเนาะ ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็น่าจะไปนอนที่โรงเรียนไม่ก็หน้าสถานีตำรวจหมู่บ้านปิล็อกกัน ไปปีล็อกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะคะทุกคนเนื่องจากเราจองที่พักไม่ได้แต่วันนี้ไม่รู้ว่า เราจะหาที่พักได้หรือเปล่านะคะยังไงก็เอาใจช่วยเราสองคนด้วยนะคะก็ จากตรงนี้เดินทางที่เราอยู่ก็ประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งเนาะ6 ชั่วโมงครึ่งใช้เวลาในการ ระยะทางก็ประมาณ365 กิโลนะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าแล้วเนาะ ค่ะคลิปนี้เราจะเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางนะคะขอกล่าวว่าวันนี้ก็ขอให้ได้ที่พักกันแล้วกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้าถึงจังหวัดนครปฐมแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ ประมาณ7 โมงครึ่งกว่าๆแล้วนะคะเราเพิ่งถึง นครปฐมนั่นเองนะคะ เหลืออีก4 ชั่วโมง59 นาที ก็จะถึงปีล็อกของเรานะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าอะไรเลย เดี๋ยวขับไปอีก สักพักใหญ่ๆค่อยหาอะไรทานแล้วกันนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา9:04 น.เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะหาข้าวเช้าทานกันก่อน แล้วค่อยเดินทางกันต่อนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็แวะมาทานข้าวกันอยู่นะคะสั่งข้าวไปแล้วแต่ข้าวยังไม่มา นี่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาทานก่อน หิวข้าวมากเลย ตอนนี้ก็ 9:30แล้วนะคะ เรายัง ได้ประมาณครึ่งทางแล้วใช่ไหม ประมาณนั้นใช่ไหมเหลือประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแวะกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ เติมน้ำมันอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก็น่าจะขับยาวเลยนะ เดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะพักรถจุดไหนอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านปิล็อกกันต่อเหลือประมาณอีก3 ชั่วโมงกว่าๆเนาะก็จะถึงนะ ประมาณนั้นประมาณ200 กว่าโลใช่ปะ ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวขอตัว เตรียมตัวเดินทางกันต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ พักรถอยู่ที่ปั๊มปตทใช่ไหม อยู่อเมซอนอยู่นะ เหลือประมาณ 84 โลชั่วโมง 40 นาทีก็จะถึงปิล็อกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอพักรถก่อนพักเสร็จอะไรเสร็จก็ น่าจะขับเป็นเลยทีเดียวนะ เราจะไม่พักรถแล้วนะ
ไปเดียว
แล้วก็แวะเติมน้ำมันด้วยกลัวไม่มีปั๊มแต่เมื่อกี้ถามพนักงานว่าข้างหน้าจะมีปั๊มอีกปั๊มหนึ่งประมาณ 45 โลใช่ไหมนะประมาณนั้นแหละแต่เราก็ไม่เคยมาไงเราก็เลยแบบเจอปั๊มก็แวะเติมเจอปั๊มก็แวะเติมเติมมา2 รอบแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าคนมาเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น biker หรือรถยนต์นี่เยอะมากเลย คนมาเที่ยวเยอะมากเลย อันนี้เขาเรียกสะพานอะไรไม่รู้อะทุกคนไม่เคยมา ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขานะคะทุกคน สวยมากเลย บรรยากาศคือดีมากเลย ไม่ร้อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าปิล็อกแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นป้ายนี้อย่าคิดว่าเรามาถึงแล้วนะคะ เราต้อง ไปพิชิตโค้ง 399 โค้งใช่ไหมนั่นแหละ รู้สึกไงตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นไหม นิดนึง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปในหมู่บ้านปิล็อกกันนะคะ เรากำลังพิชิต 399 โค้งกันนะคะทุกคนด้านใน ของหมู่บ้านปิล็อกกันเนาะ ข้างในก็สัญญาณ GPS ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราเอาไว้แค่ดูผ่านๆไป อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเข้าในตัวหมู่บ้านกัน มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่นะคะทุกคน เมื่อกี้นี่ GPS โชว์ขึ้นมานี่แบบว่า ตกใจไปเลยนะคะคดเคี้ยวเหมือนงูเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มโค้งที่หนึ่งอยู่นะคะ ทางโค้งก็บีบแตรหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้รถที่สวนมาเนี่ยได้รู้ว่าเรากำลังจะมีรถขึ้นไปนะคะ จะได้ปลอดภัยเราด้วย บอกเลยว่าโค้งนี่ โหดมากเลย ตอนที่เราไปภูทับเบิกนี่ อันนั้นโค้งแค่111โค้งนะคะ อันนี้แบบ399โค้งอ่ะ เยอะกว่าภูทับเบิก3เท่าเลย
โค้งเยอะกว่า
ข้างในคือเย็นเนาะ นะรังเนาะ
หมดเยอะมาก กำลังตาม
อันนี้คือพี่ๆเขากำลังเดินทางกลับกันอยู่นะคะ ส่วนเราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปกันอยู่ ขับเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางโค้งเยอะ อันนี้โชว์ไม่แน่ใจว่า ถนนคอนกรีตที่ลาดยางเนี่ย จะสุดถึงไหนนะคะ เพราะว่า คลิปเก่าๆเห็นพี่ๆเขาไปกัน ที่เขาทำถนนอยู่อะ แต่รอบนี้เรามาก็คือ ไม่รู้ว่าถนนเขาทำเสร็จไปถึงหมู่บ้าน ปิล็อกหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้บรรยากาศเย็นนะดังเนาะ ข้างในเย็นมากเลย ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดชมวิวเลยนะคะ บอกเลยว่าโค้งเยอะมากเลย ขนาดโชว์ไม่ได้ถามนี่รู้สึกเหนื่อยเลย โค้งแบบโค้งหักศอกเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ มันมีหมอกอยู่นะตรงนั้น แต่ว่า
ช่วงตอนเช้า
แต่แดดมันแรงมากเลย
ตอนเช้าๆนี่ดีเลย
หมอกเยอะอยู่นะคะทุกคน
บ่ายสอง
นี่บ่ายสองนิดๆเนาะบ่ายสองกว่าๆนิดๆ แต่ถนนก็โหดอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะถึงมาตรงนี้ได้เนี่ยโห ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ นี่นะคะทุกคนวิว ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นหมอกนะคะ แต่ช่วงตรงนั้นหมอกเยอะมากเลย ที่ทุกคนเห็นขาวๆนั่นคือหมอกหมดเลย เดี๋ยวโชว์จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปในตัวหมู่บ้านกันเพราะว่าโชว์ต้องหาที่พักก่อนไม่รู้ว่าจะเดินหาที่พักเจอหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันในหมู่บ้านนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ เดินหาที่พักไปสักพักนึงนะคะไม่มีว่างเลยเรามาได้เต็นท์ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เต็นท์เป็นเต็นท์ดัดฟ้าด้วยนะคะทุกคนซึ่งวิวก็สวยอยู่ข้างบน เดี๋ยวตอนเย็นๆจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะแล้วก็เราก็จะเดินเล่นข้างล่างกัน ข้างล่างกัน เรามาถึงนี่ประมาณ3 โมงกว่าๆใช่ไหม
3 โมงครึ่ง
ประมาณ3 โมงครึ่งนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ บอกเลยในการมาปิล็อกนี่ถ้าไม่ได้จองมานี่หาที่พักยากมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เดินหาไปพักใหญ่ๆเลยหาไม่ได้ แต่ดีนะพี่ที่ห้องพักอีกที่หนึ่งเขาแนะนำมาให้ถามตรงนี้ว่าพอจะมีเต็นท์ว่างไหมอะไรไหมเงี้ยเราก็เลยเดินมาหา แล้วก็ทุกคนว่างอยู่เต็นท์สุดท้ายด้วยใช่ไหม
อืม
เราก็ได้เต็นท์สุดท้ายพอดีเลยค่ะนั่นแหละค่ะถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะคะเต็นท์ก็ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ปูผ้าปูก็นุ่มดีเนาะ
ลง
นุ่มอยู่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราสองคนนอนเต็นท์กันใช่ไหม ไม่เคยนอนเต็นท์นั่นแหละค่ะ นี่เต็นท์ที่เราเช่ากันราคาเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เต็นท์เหรอเท่าไหร่นะ
800
800มีอาหารเช้าให้ด้วยเนาะใช่ไหมนั่นแหละค่ะ แล้วก็พี่เจ้าของ ที่พักก็ใจดีนะคะบอกว่าตอนพรุ่งนี้เช้าลงมาทานอาหารเช้านะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ลูกค้าจะลุกออกจากที่นี่กี่โมงก็ได้แต่ว่าประมาณ 11 โมงก็ร้อนแล้วพี่เขาแจ้งเราแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ถือว่าโชคดีของเราที่มาปีล็อกครั้งแรกแล้วเราก็หาที่พักได้เนาะ ตอนแรกก็คิดว่าถ้าหาไม่ได้ก็น่าจะไปนอนที่หน้าสน.ไม่ก็ที่โรงเรียน
โรงเรียน
แต่พี่เขาต้องขอบคุณพี่เจ้าของที่พักฝั่งนู้นอีกครั้งหนึ่งที่แนะนำเรามาตรงนี้นะคะนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกครั้งนะคะแล้วว่าเราจะเดินเที่ยวบรรยากาศเย็นๆจะสวยงามขนาดไหนนะคะทุกคนตอนนี้ก็5 โมงแล้วใช่ไหม
5 โมงครึ่งแล้ว
ประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะโชว์มาถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูกัน นี่ เมื่อกี้เดินลงไปซื้อของกินถาม คนข้างล่างเขาบอกว่าไม่ที่ปีล็อกไม่หนาวมา2 วันแล้วนะคะรวมทั้งวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเต็นท์ นี่เต็นท์ของเรา อันนี้คือเต็นท์ของเรานะคะอยู่ดาดฟ้าเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ร้อนนะคะอากาศก็ เย็นๆดีนี่ อันนี้คือวิวข้างบนนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว สำหรับใครที่หาที่พักไม่ได้ก็ มานอนเต็นท์กันเหมือนที่โชว์มานอนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงเทศกาลวันหยุดยาวอย่างเงี้ย ที่ปีล็อกค่อนข้างที่จะหาที่พักยากมากบอกเลย ใครที่จะมาปีล็อกก็แนะนำให้ จองที่พักมาแบบเนิ่นๆยาวๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนเราหาที่พักไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นห้องอาจจะเต็มหมดเลย พี่เขาก็มาดูเต็นท์มาดูอะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นเต็นท์ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ บรรยากาศตอน ดึกๆนะคะ ของหมู่บ้านปีล็อก นี่นะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตากล้อง เดี๋ยวโชว์จะติดสติกเกอร์ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ใครมาก็โชว์ติดสติกเกอร์ของโชว์ไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ช่อง C&K เที่ยวกับแฟนนะคะ อันนี้ก็ซื้อของฝากให้พี่นะคะ เป็นได้กระเป๋ามา2ใบใช่ปะ แล้วก็แหวนอันหนึ่ง อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 6:40 นะคะทุกคน หนาวมาก อุณหภูมิ 17 องศาใช่ไหม 17 องศานะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย เพราะว่าลมแรงเนาะ เต็นท์ก็ปลิวทั้งคืน นอนไม่ค่อยหลับ แต่ว่าอากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน ไม่ค่อยมีหมอก เดี๋ยว ให้ตากล้องล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จก็เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปที่เนินช้างศึกกัน แล้วค่อยไปถ่ายตรงสะพานกัน สะพานที่เขาเขียนชื่อแขวนไว้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศคือดีมากเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันบนเนินช้างศึกนะคะ เดี๋ยวโชว์ เตรียมตัวอะไรเสร็จก็ว่าจะขึ้นไปเนินช้างศึกกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะ ตอนนี้โชว์ก็ลงมาตรงสะพานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะ เมื่อคืนมาแล้วแต่ว่าคนเยอะแล้วก็มืดด้วย เพราะว่าถ้าถ่ายกลางคืน GoPro มันถ่ายไม่ได้มันมืดก็เลยเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายให้ดูกัน ก็เลยมาถ่ายตอนเช้าๆให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศคือเย็นสบายมากเลยค่ะ เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะมันมืดอย่างเงี้ย
คนเยอะ
คนเยอะด้วย สวยมากค่ะ บอกเลย แล้วก็หนาวมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นอะไรก่อนเนาะ ถ่ายรูปเล่นอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะเขียนป้ายด้วยนะชื่อช่องของเราเนาะ
เห็นป้ายโปรไฟล์
แต่ว่าเดี๋ยวโชว์แขวนไว้ตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวคนจะเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ภาพสวยๆกันเนาะ นะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเป็นเนินช้างศึกกัน
อืม
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบนนะคะทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ทุกคนตอนนี้โชว์ก็เขียนชื่อช่องเสร็จแล้วนะคะ นี่สวยไหมคะ เราจะแขวนตรงไหนดี
แฟน
แขวนตรงไหนดี
นี่ก็ได้
ตรงนี้ ตรงนี้ไหมได้ไหม นี่ เดินมาตรง สระน้ำแล้วนะคะ ปลาคาร์ฟเยอะมากเลย ปลาคาร์ฟเยอะมากเลย มีปลานิลปลานิลก็มีนะเนี่ย มีทั้งปลานิลด้วยเนี่ย
มี รวม
มันรวม เอาอาหารให้น้องปลากันนะคะทุกคน ดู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  มาเยอะเลยอ่ะ เยอะมากเลย เยอะเลย เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเนินช้างศึกกัน
อืม
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่สอง
ตอนนี้ก็ 7:40 แล้วค่ะทุกคน ยัง17 องศาอยู่เลย ทานอาหารเช้าเสร็จค่อยขึ้นเนาะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้รีบกลับอยู่แล้ว เมื่อคืนเราก็ติดตรงนู้นไปแล้วใช่ไหม2 อันใช่ไหม แต่มันติดตรงนี้อีกอันนึง
เยอะแยะ
นี่นะคะ เอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ ลงไปข้างล่างกันนะคะ โอ้ยปลาเยอะมากเลย เธอดูปลาดินะ ปลาเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ปลานิลใช่ไหม ตรงนี้ก็แขวนป้ายนะแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนมาแขวนกันเนอะ ตรงนี้ก็มี เรากำลังเดินไปที่เหมืองปิล็อกกันนะคะ
เรื่องอะไร ก็ทำเหมือนได้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น เครื่องจักรที่เขาทำเหมืองไง เหมือนคล้ายๆหม้อสูบอะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม
ข้างในเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่กว่าบ่อใหญ่ใช่ไหม บ่อนี้ตัวใหญ่กว่า โอ้น้ำใสมากเลย นี่นะคะทุกคน ตัวใหญ่มาก นี่นะคะ หนาวไหม หนาวไหม โอ้ดูน้ำใสดูลูกออส อันนั้นคือลูกออสนะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า เห็นไหมลูกออสนั่น
อืม
ใช่ไหม
ใหญ่
ในกล้องน่าจะไม่เห็นแต่ว่าน้ำใสมากเลย โอ้สาหร่ายสวยมากเลย
ไปทางน้ำตกตรง
และนี่คือ น้ำตก นะคะ น้ำตกเล็กมากเลย นั่นแหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อวานที่โชว์มา ไม่ได้ไปแวะน้ำตกจอกกระดิ่งนะคะเดี๋ยว กะว่าจะขากลับก็จะไปแวะเพราะว่าเมื่อวานต้องรีบเข้ามาในตัวหมู่บ้านปิล็อกเพราะว่าเรายังไม่มีที่พักก็เลยไม่ได้แวะเมื่อวานกะว่าเดี๋ยววันนี้ออกไปขากลับก็จะแวะจะถ่ายให้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราสองคนกำลังไปที่เนินช้างศึกกันอยู่นะคะ
เขายังไม่ได้ทำถนนเลย
อันนี้เขากำลังปรับปรุงพื้นถนนอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เทปูนอะไรนะคะ แต่ก็ขึ้นมาง่ายอยู่ค่ะ อ๋อแต่ด้านในคือมีปูนแล้วนะคะ
แค่นิดเดียว
นี่ เนี่ยเขากำลังทำถนนใหม่อยู่ นี่ น่าจะอีกหลายเดือนก็คงจะเสร็จแล้วนะถนน โอ้ วิวข้างบนคือสวยมากค่ะ นี่
รถ ขับมา
แล้วก็จะ อ๋อมันจะมีปูนเป็นช่วงๆไปใช่ไหมเนี่ย
ถนนเก่า
โอ้สวยมากเลย
ไปทางไหนวะ
ลองไปเนี่ยตามปูน
ได้เหรอ
ไปทางไหนอะ
เจอ หรือเปล่า ผมก็ไปไม่ถูก
ไปทางนี้ใช่ไหมคะพี่
ขอบคุณครับ ไป
เราก็ไม่รู้นะคะทุกคนเราก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วย
พอดีได้เจอพี่เขา
ถ้าไม่เจอพี่เขาก็จะงงอยู่มันจะมีสองแยกอยู่เนาะ แต่ถ้าใครจะมาก็จะเป็นแยกลงมาข้างล่างนะคะ แต่ว่า
ถนนไม่ดี
อันนี้ก็จะเป็นปูนแต่ว่าจะชำรุดอยู่เป็นบางช่วง
ถนนไม่ดี
ถ้าใครมานี่ต้องขับแบบระวังระวังหน่อยนะคะเพราะว่าจุดนี้ชันมากๆเลย แล้วก็ถนนก็ไม่ค่อยดีด้วย จะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ถ้าเธอไม่ไหวเธอ อุ้ยยา โอ้ย กลัวแล้วกลัวมากเลยค่ะทุกคนช่วงนี้คือแบบว่าเนี่ย ตรงนี้คือชันมากเลยอ่ะ
พอ
โอ้ชันมากเลย เนี่ยช่วงนี้ก็ชันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์คันเล็กๆน่าจะขึ้นง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นพวกฟอร์ซ่าอะไรพวกนี้รถคันจะใหญ่กว่าก็ จะลำบากนิดนึงนะคะ โอ้ ยังไม่ถึงอีกเหรอ จากด้านล่างเราขึ้นมา โอ้โห ชันอยู่ นี่ โอ้โหแต่วิวสวยมากเลย
ยังไงเมทีก็ได้
เออ
เอาล่ะ
เข้าไปตรงนี้ จอดตรงนี้
ว้าว
นี่นะคะทุกคนถึงข้างบนแล้วโอ้โหสวยมากเลย
เฮลิคอปเตอร์
จอดนี่แหละ ทุกคนจะให้ดูวิวนะคะ1 2 3อันตะกล้อง นี่ ทุกคนดู วิวข้างหลังคือสวยมาก สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้โชว์ก็ขึ้นมาบน สูงสุดของเนิน ช้างศึกแล้วนะคะ จะให้ดูวิว นี่นะคะทุกคน สวยมากเลย นี่
ปีล็อก
ให้ดูแบบ360องศาเลย
ปีล็อก
พี่ล็อกจะอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ อันนี้ที่เราขึ้นมา แดดก็ร้อนอากาศก็ดี ประมาณนี้นะคะทุกคนสวยมากเลย ค่ะทุกคนตอนนี้ เราก็ อยู่ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งค่ะ
ถนนชัน
กำลังเดินเข้ามาแล้วก็ถนนชันมากตอนแรกที่ลงมาตรงป้ายที่บอกน้ำตก เราก็คิดว่าไม่ค่อยชัน แต่พอถึงข้างในหน่อยชันแล้วก็เมื่อกี้ก็มีรถเกิดอุบัติเหตุด้วยว่า เนาะพุ่งไปชน ตรงทางที่มันชันอะมอไซค์เขาพุ่งไปชน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะ ตรงต้นไผ่อะ สงสารพี่เขามากเลยไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง แต่ว่าน่าจะ
เจ้าหน้าที่ชน
พี่เขาน่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเพราะมอไซค์พี่เขาเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นะคะ นั่นนะคะก็ใครที่จะมา น้ำตกจ๊อกกระดิ่งก็ ให้ขับรถแบบระวังระวังใช้ความเร็วต่ำๆนะคะไม่งั้นก็ อาจจะเกิดความอันตรายจาก การอุบัติเหตุได้นะคะเพราะถนนมันชันมันสูงอย่างนี้เลย นี่เราได้ยินเสียงน้ำแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้โชว์ก็มาถึงแล้วนะคะ สวยมากเลย โอ้โหสวยมากเลยคือเราเห็นในคลิปที่คนอื่นเข้ามาเราคิดว่าน้ำตกมันเล็กๆ
เพราะว่าน้ำใส
มันแรงขนาดนี้เนาะ
อันนี้คือไม่เล็กนะคะ ถ้าดูในกล้องอาจจะเล็ก โอ้ใหญ่มากเลย
ตัวไม่ทัน
ด้านล่างมีปลาด้วย โอ้โห นี่นะคะ เย็นมากเลยค่ะ เย็นมากเลย ฝนตอนนี้ โชว์ก็ลงมาแล้วนะคะ นี่ ถ่ายให้ทุกคนดูแบบใกล้ๆเลยเนี่ย
คน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็เดินแวะมาเที่ยวน้ำตกจอกกระดิ่งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับนะ
คนเยอะมาก
แต่คนก็เริ่มมาเยอะๆอยู่นั่นแหละค่ะถ้าใครจะมาน้ำตกจอกกระดิ่งก็แนะนำให้ขับรถระมัดระวังนะเพราะว่าถนนมันชันเนาะ ใช่ไหมแล้วก็การมาหมู่บ้านอีต่องปิล็อกครั้งนี้ของเราก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะถือว่า ปลื้มเนาะไม่ผิดหวังเนาะที่เรามานะแต่ว่า ดีโชคดีที่ว่าเรายังได้ที่พัก ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้จองที่พักมาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นก็ อาจจะหาที่พักไม่ได้เนาะ นี่รอบนี้ที่เรามาก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะคะนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะก็คลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะคลิปหน้าเราสองคนจะไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย